ข่าวด่วนครับทุกคน น้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำออกมาพูดแล้วนะครับ ผมรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนทุกคนครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่กลายเป็นประเด็นครับทุกคนหลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งรูปหล่อรูปหล่อเนาะไปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หลายคนก็สงสัยนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยก็เข้าไปแซะต่างๆ นานาครับทุกคน โดยมีข้อความที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ จนล่าสุดเนี่ยครับทุกคนน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยก็รักน้องแบบไม่มีเงื่อนไข และเป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นน้องมีอนาคตที่ดีนะครับ ถ้าหลายคนได้ติดตามนะครับ จะทราบว่าน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำคนนี้เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มายาวนานมากๆแล้ว ถ้าใครเป็น FC ตั้งแต่รุ่นแรกนะ จะทราบกันดีว่าน้องโชคเนี่ย จะไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายงานมากๆ แล้วก็เกือบทุกงานด้วยซ้ำเพียงแค่ว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอลง หรือว่าไม่ค่อยได้ลงโซเชียลอะไรมากนักนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับที่น้องโชคเนี่ยอยากไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้านหน้าเวทีหนึ่งเลยครับ รักน้องแบบไม่มีเงื่อนไข นะครับ รักน้องเพราะว่าตัวตนของน้องเป็นคนกตัญญูเป็นคนที่โอ้โหเสียงเพราะนะครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก friendly กับ FC แฟนคลับอยู่เสมอทำให้น้องโชคเนี่ยเรียกได้ว่า รักแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนแบบพวกเรานี่แหละครับทุกคนผิดตรงไหนรู้ไหมที่คนเข้าไปแซะ เพราะว่าน้องโชคเนี่ยหล่อมากเกินไป ถ้าณวันนี้น้องโชคอายุเยอะแล้ว ถ้าณวันนี้น้องโชคเป็นผู้หญิง ถ้าณวันนี้น้องโชคเป็นคนไม่หล่อนะครับ ก็คือจะไม่มีประเด็นนี้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้พี่มองว่าเป็นเพราะว่าความหล่อของน้องโชคนะ ตอนนี้ทำเอาแฟนคลับ FC เนาะของน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็แห่เข้าไปติดตามน้องโชคค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปนะครับ เขาเรียกว่าอะไรติดตามไลฟ์สไตล์เพราะว่าก็เป็น FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่หน้าตาดีนั่นเองนะครับนะนะครับต้องบอกว่าหนึ่งเลยน้องโชคเนี่ยออกมาพูดแล้วนะครับว่าที่ตัวเองเนี่ยไปดูน้องด้านหน้าเวทีบ่อยๆ เพราะอะไรหนึ่งเลย ไปเป็น เรียกได้ว่าไปเป็นบอดี้การ์ดก็ได้ แล้วก็เรียกได้ว่าไปดูแลความปลอดภัยของน้องด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนเมาคน โอ้โห เข้าไปจับมือน้องเข้าไปดึงมืออะไรแบบนี้นะครับ น้องโชคเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเป็นหูเป็นตาเหมือนแฟนคลับทุกคนนั่นแหละครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มมองว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ แล้วก็คนที่ชอบคอมเมนต์แซะแบบนั้นแบบนี้นะครับ อย่าคิดเกินเลยไปไกลครับทุกคน ถ้ารักน้องก็ควรจะคอมเมนต์แบบพอดีพองามนะครับ อุ๋งอิงเป็นคน friendly มากๆนะครับ เป็นคน friendly มากๆ อย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองน้องก็บอกว่า พี่อุ้มอิ่ม เมื่อไหร่จะมาหาน้อง เมื่อไหร่จะมาดูน้องด้านหน้าเวทีเห็นไหมครับ น้องก็พูดกับทุกคน น้องโชคก็เหมือนกันนะครับ น้องโชคก็ได้รับความ friendly เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ บางคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเข้าหาน้องเพราะแบบนั้นเพราะแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้รู้ตัวตนของเขาเลยนะครับ วันนี้อุ้มอิ้มได้มีโอกาสฟังน้องโชคเนาะออกมาพูดบางช่วงบางตอนนะครับ ทุกคนแล้วก็เราก็รู้แล้วแหละว่าอ่ะก็มีคอมเมนต์แซะนะครับ ตั้งแต่อุ้มอิ้มทำข่าวมาเนี่ย ก็มีแซะบ้างแต่ว่าส่วนน้อยนะครับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยส่วนมากก็คือน่ารักแล้วก็เข้าใจกันหมดนะครับทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วก็ส่วนน้อยแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็น FC จริงหรือเปล่าอาจจะเข้ามาปั่นป่วน อาจจะเข้ามาสร้างความแตกแยกอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนมากคนที่มาเม้นแซะเนี่ยอุ้มอิ้มมองว่าน่าจะเป็นคนบุคคลประเภทนั้นมากกว่า ถ้ารักน้องจริงเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนยังไง นะครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเป็นคนค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานนะครับ เห็นไหมครับทุกคนขึ้นเวทีเสร็จบินไปถ่ายรายการต่อนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่ว่างกันเลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เข้าใจว่ารักน้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแยกแยะด้วย FC ก็คือ FC จริงๆนะครับเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากใจเหมือนกันนะกับการที่ไปบ้านน้อง อุ้มอิมมีโอกาสได้เห็นคอมเมนต์เนาะที่น้องโชคเนี่ยได้มีการ คอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนะครับ ทุกคนที่แบบว่ามีคนมาแซะน้องน้องก็บอกว่าผมก็ค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันที่จะไปบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะว่ากลัวคนจับจ้องแบบนี้แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวเองก็เป็น FC ของน้องหนึ่งคน แล้วก็มีโอกาสแล้วที่น้องเนี่ยชวนไปบ้านนะครับ น้องโชคเนี่ยก็เลยได้ไปนะครับ ก็เลยได้ไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าจริง ๆ ไม่ได้อยากออกกล้องเลย ทุกคนเห็นไหมว่าวันที่ พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้าน ไปถ่ายนะครับ ไปถ่ายทำน้อง ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปเจอน้องโชคน้องโชคจะเดินหลบกล้องตลอดเลยเพราะว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นนั่นเองนะครับทุกคนเนาะเรารู้แหละว่าน้องเป็น FC แฟนคลับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็กลัวเหมือนกันกลัวดราม่ากลัวคนจับจ้องเหมือนกันนะครับนะและอุ้มอิ้มนะครับได้มีโอกาสฟังน้องอธิบายแล้วนะครับบนช่อง YouTube แล้วก็บน Facebook ส่วนตัวเนี่ยไม่มีอะไรเลยเด็กผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรรักน้องด้วยความจริงใจจริง ๆ เราดูก็รู้นะครับว่าน้องเป็นคนจริงใจมากๆ น้องก็ทักมาหาอุ้มอิ้มก็มาขอบคุณอุ้มอิ้มที่อุ้มอิ้มช่วยปกป้องน้องเนาะในคลิปนั้นนะครับ แล้วก็น้องก็มาขอบคุณกำลังใจอะไรต่างๆ แล้วก็ ผมก็เหมือนกับมีอุดมคติมีอุดมการณ์เหมือนกันกับพวกเรานี่แหละครับ น้องก็พูดแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่ทุกคน แล้วก็อุ๋งอิงน้องก็ทำงานต่อเนื่อง FC ก็คือส่วน FC นะครับ เราโฟกัสที่ ผลงานน้องดีกว่า นะครับนะ อุ้มอิ่มมองแบบนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าเนาะได้ดูคลิปน้องน้องโชค แต่เช้าเลยแล้วเราก็คือได้ฟังแค่นิดเดียวนะ ไม่ได้ฟังจนจบ แต่ว่าเรารู้เลยว่าน้องจะอธิบายอะไรนะครับ น้องก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงห่วงน้องด้วยความจริงใจเหมือนทุกคนนี่แหละ เหมือนพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนี่แหละที่กำลังรับชมอุ้มอิ่มอยู่ตอนนี้ก็คือรักน้องด้วยความจริงใจ แล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมครับโอ้โหทุกคนน้องบริสุทธิ์ใจนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องไม่ออกมาอัดคลิปอธิบายเป็นช็อตช็อตช็อตหรอกนะครับ น้องเนี่ย จริงใจครับ อุ้มอิ่มมองก็รู้แล้วว่าเด็กผู้ชายคนนี้จริงใจ แล้วก็รักอุ๋งอิ๋งเหมือนเราอะทุกคนเหมือนอุ้มอิ่มนี่แหละ อยู่ดีก็รักโดยไม่มีเหตุผล อยู่ดีก็น้ำตาไหล อยู่ดีๆก็มันหลากหลายอารมณ์อะทุกคนเวลาที่ได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋งเนาะก็เข้าใจน้องนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว คอมเมนต์แซะคอมเมนต์ดราม่าก็หยุด เชื่อว่าอุ้มอิ่มลงคลิปนี้ไปก็จะมีอยู่แหละทุกคนก็คอมเมนต์เป็นดราม่าอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็เข้าใจนะ เราเข้าใจคนดราม่าว่าคือเขาอาจจะดราม่าแล้วเขาแบบมีความสุขไงนะฮะ นะ สำหรับวันนี้นะครับ อุ้มอิ่มก็คือกำลังจะไปงานอยุธยาปาร์คนะครับ วันนี้ไปเจอพี่เอมมี่แม็กซิมด้วย แต่ไม่รู้พี่เอมมี่จะว่างหรือเปล่า เราไปในฐานะผู้ตัดสินนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร การประกวดร้องเพลงนะครับ กับคนลูกทุ่งฟันแลนด์นะครับ วันนี้ใครที่อยู่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ไปเจออุ้มอิ่มข่าวกระแสได้เด้อ ไปสมัครร้องเพลงกันได้นะครับ ใครเป็น FC อุ้มอิ่มอุ้มอิ่มให้ไปเลยเต็ม10ร้องโดนโอนเลยก็คือใครที่ร้องเพราะนะครับ ก็จะได้แบบเงินโอนตอนนั้นเลย สนุกมากๆรายการนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย ก็แล้วกันนะครับ วันนี้อุ้มอิ่มก็นะ ไปทำหน้าที่เป็น commentator นะครับ แล้วก็ไปไลฟ์สดดูร้านค้าต่างๆ วันนี้มีร้านพี่เอมมี่แม็กซิมด้วยนะครับ แต่คอนรู้พี่เอมมี่น่าจะไม่ได้มานะครับ ทุกคน ดูแล้วน่าจะไปงานคอนเสิร์ตพี่เสกโลโซนะครับ คุณแม่เอมมี่แม็กซิม <laughs> นะครับทุกคนไม่มีอะไรในกอไผ่เนาะสำหรับเรื่องราวของน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำนะครับ ก็เป็นหูเป็นตาครับ แล้วก็เบิ่งแยงกันครับทุกคนเนาะน้องก็เป็น FC คนหนึ่งนั่นแหละเหมือนพวกเรานะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากพวกเราเลยนะครับ น้องน่ารักมาก นะน้องออกมาอธิบายเป็นช็อตๆเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอให้วันนี้ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้จบ ขอให้ถูกหวยนะครับ